ก็กลับมาอยู่กับพี่ชายแอ๊กในช่วงที่ 2 นะครับ หวังว่าใครหลายคนที่ชมโฆษณาซูเปอร์แม็กไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ๊ยอยากได้นะครับ อยากเอาไปลองทานหรือไปซื้อให้กับคนที่คุณรักนะครับ วันนี้บอกได้เลยว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษ ซึ่งพิเศษยังไงนั้นมาดังนี้เลยคุณผู้ชม โปรแรกเลยนะครับ 2 กล่องนะครับ 1 กล่องมี 4 แคปซูลนะครับ ซื้อ 2 กล่องวันนี้นะครับแถมอีก 4 กล่องนะครับ แล้วก็แถมแว่นตานะครับ แล้วก็แถมอีก 1 กล่องนะครับ รวมทั้งหมด 7 กล่องด้วยกันนะครับ ปกติราคา 2,900 บาทนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นนะครับ โปรต่อไปโปรนี้สำหรับเป็นโปรโมชั่นพิเศษก็เรียกว่าโปรจัดหนักนะครับ 1 กระปุกมี 30 แคปซูลนะครับ แถม ชนิดพกพาไปอีก 2 กล่องนะครับ แล้วก็แถมอีก 1 กล่องนะครับ รวมเป็น 3 กล่องนะครับ ปกติราคา 1,200 บาทนะครับ วันนี้พิเศษนะครับในราคา 1,200 บาทนะครับ ปกติราคา 2,550 ลดพิเศษเลย 1,200 บาทนะครับ 50 สายแรกเท่านั้น และโปรต่อไปนะครับ โปรอันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากจริงๆครับ 1 กระปุกมี 60 แคปซูลนะครับ แล้วก็ 8 กล่องนะครับ ของแถมวันนี้นะครับ แว่นตานะครับ แล้วก็นาฬิกาอีก 1 เรือนนะครับ ปกติโปรนี้นะครับ ราคา 6,940 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับเราเหลือเพียงแค่ 2,100 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจโทรไปที่ 026669456 นะครับ หรือสแกน QR Code ทางด้านหน้าจอหรือแอดไปที่แอดมายาไลนะครับ บอกได้เลยว่า 50 สายแรกเท่านั้นนะ เป็นไงล่ะ ใครสนใจก็รีบโทรกันเข้าไปนะ เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อดีกว่า เรื่องความรักบอกได้เลยว่าเจอหน้าชายแฮกทีไรนะครับ ทุกคนก็จะเอาเรื่องความรักมาปรึกษา ซึ่งบางครั้งเนี่ยกูรูก็ยังต้องศึกษาไปพร้อมกับคุณผู้ชมเลยอ่ะ การมีเซ็กนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตคู่มากๆนะ ดังนั้นเรามารู้กันเถอะว่าการมีเซ็กเมื่อมันมีประโยชน์เนี่ยเราควรจะ เริ่มต้นเริ่มให้ความสำคัญยังไงกันก่อนนะครับ เพราะว่าบอกได้เลยว่าเซ็กไม่ใช่แค่เรื่องความบันเทิงบนเตียงเท่านั้นนะ อันดับแรกก็คือช่วยทำให้ร่างกายอ่อนเยาว์ เห็นไหมคือเราลองสังเกตสิบางคนที่มีเซ็กบ่อยๆ เขาอาจจะมีร่างกายอ่อนเยาว์ก็ได้นะเขาบอกว่าการมีเซ็กสม่ำเสมอจะทำให้สมองเนี่ยหลั่งสารแห่งความสุขออกมา และก็ฮอร์โมนสำคัญที่ช่วยให้เรื่องระบบไหลเวียนโลหิตทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยมีออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงเพียงพอนะครับเขาบอกว่าคนมีเซ็กบ่อยๆเนี่ยจะชะลอได้ถึง 4-10 ปีอ้าว อ่ะใครไม่อยากแก่ก็ลองมีเซ็กบ่อยๆดูนะ ต่อไปช่วยให้นอนหลับลึกขึ้นก็จริงนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าพอเราถึงจุดสุดยอดแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดการผ่อนคลาย สมองกระตุ้นให้หลั่งฮอร์โมน ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยให้หลับได้ง่ายหลังจากการมีเซ็กจึงทำให้รู้สึกง่วงนอนหลับลึกตลอดคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่อไปอันนี้สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองอ้วนนะอยากลดน้ำหนัก การมีเซ็กนะช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยจริงหรือเปล่ามาฟังกันดูนะเขาบอกว่าขณะมีเซ็กนะครับก็เปรียบเหมือนกับการออกกำลังกาย ลองดูมีคนบางคนโยกให้ดูด้วยเพราะเป็นการโยกก็คือการออกกำลังกายนะ ดังนั้นร่างกายนะครับจะมีการเผาผลาญพลังงานได้จากการเคลื่อนไหวของร่างกายและก็การสูบฉีดระหว่างทำกิจกรรมเห็นไหมบอกได้เลยว่าเรียกได้ว่าได้ทั้งความสุขและก็ลดน้ำหนักไปพร้อมกันเลย มาข้อต่อไปนะครับก็บอกว่าทำให้ร่างกายผ่อนคลายลดเครียดจริงเคยได้ยินไหมบางคนผู้หญิงบางคนเนี่ยหน้าตาหงุดหงิดมาเพื่อนแซวหน้าตาหงุดหงิดอารมณ์เสียแบบนี้เมื่อคืนไม่โดนมาละสิแต่ถ้าวันไหนที่โดนมาเพื่อนบอกโอ๊ยวันนี้อารมณ์ดีสดชื่นแสดงว่าเมื่อคืนเนี่ยโดนจัดหนักแน่เลยอะไรอย่างนี้จริงๆเขาบอกอย่างนี้คุณผู้ชมบอกว่าการที่เซ็กส์ช่วยลดอาการปวดศีรษะได้ด้วยนะเกิดขึ้นจากการที่ร่างกายของเราเนี่ยมีการหลั่งสารเอนโดรฟินขณะทำกิจกรรมดังนั้นเวลาเราถึงจุดสุดยอดเนี่ยสารชนิดนี้ก็จะไปช่วยลดความเครียดทำให้เกิดการผ่อนคลายนะครับมีส่วนบรรเทาอาการปวดหัวได้อย่างน่าอัศจรรย์นะนอกจากนี้ยังช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวดหัวรุนแรงในระหว่างวันได้ด้วยการมีเซ็กอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งลองเช็คตัวเองกันดูนะมาข้อต่อไปช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อหรืออุ้งเชิงกรานเราลองสังเกตกันดูนะว่าเมื่อมีเซ็กจะส่งผลต่อการทำงานของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานโดยตรงซึ่งจะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณนี้ให้แข็งแรงมากขึ้นนะ ยิ่งถึงจุดสุดยอดบ่อยๆยิ่งมีข้อดีในด้านนี้มากตามมาเมื่อกล้ามเนื้อบริเวณนี้แข็งแรงจะช่วยป้องกันโรคปัสสาวะเล็ดด้วยนะ และปัญหาที่เกี่ยวกับภาวะปัสสาวะอักเสบได้อีกทางหนึ่งด้วยโอ้โหฟังอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมการมีเซ็กก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญจริงๆแต่บางครั้งเราก็อย่าหักโหมจนเกินไปนะอะไรที่มันมากเกินไปก็ไม่ดีอะไรที่มันน้อยเกินไปก็ไม่ดีเอาแค่พอดีพอดีก็พอนะครับและวันนี้ก่อนจากกันนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับซูเปอร์แม็กนะครับโปรโมชั่นพิเศษโปรจุกๆจริงๆนะครับใครสนใจรีบโทรไปที่เบอร์ 026669456 หรือสแกน QR Code ทางด้านหน้าจอทีวีหรือ add ไปที่แอดมายาไลท์นะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพี่ชัยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ